เผามันเด้อเผามันเด้อ
ใช่ใช่สามอาม
เฝ้ามันเนี่ยมันมีไปมันเฝ้านะแป๊บเดียวมันยางฮอดรถพุ่น
ใจยับนี่ จับไอ
ต้องเฝ้ามันคันเห็นมันไปนี่
เอาไป
เอามาเอามาคว้าเฮ้ย
อีหยังน่ะ
กบ
ฮะ
เอามาคว้าเสื้อนั่นปั่นกันแล้วไป
กบ
พ่อได้ขนม
ดูดนี่นะจอกนี่นะจกเห็นรถ
บ่แม่นเต่า
บริหารมันรถจอกนะ
เต่า
พ่อได้พ่อพ่อได้เขา
บ่แม่นกบเต่า
บอยแพทเอามาอีกนะเด้
มาพี่มาพี่ไอเจมาเบิ่งพี่
นี่ก็ไปหาเต่ามาแล้ว
ชิมบ่มาเก็บ
แล้วหัวมันออกแต่
เขาใส่เขากระล่างแล้วว่ามัน
เปิดเถอะ
หลังก็ก็ว่า อย่ามัน
ใส่หอยแกปลาพอ
โคแล้วมันก็ปิ้นมันมากอก
เบิ่ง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 จังไหนมันลุก
บุโหก็ได้แต่เขาเห็ดหยัง
เอาใส่หอยแคบ
เอาบ่เงินนี่ไม่ได้เงินนี่
เอา
นี่
ไม่ได้เงินนี่
เมื่อคืนแนวฝันฝันเห็นงูสองโต
ให้มาใส่
ขายไหม
ผ่าตายเบิดสองโตตัวน้อยตัวใหญ่ขาย
เอาขายแล้ว ได้เท่าไหร่
ได้เช้าห้า
ย่านลายขาง
แน่
เอ้าหาตื่มอีเด้มันก็ไล่
ให้ได้ฮอตเศร้าฮ่าฮ่า
น่าได้ล้างนะ
สามสิบคุณเลยข่อยเอิญ
นั่นเด่นนั่นเด่นนั่นเด่นไปแล้วนะ
ข่อยหาตื่มอีได้บักหลายๆนี่
อย่าเผาท่วงอย่าเผาท่วงมันไป
นี่ให้เขาสองไอ้น้องเขาเลย
นั่นเฮานี่
บอกยุ่งครบเขาจนมานั้น
นั่นนั่น
อีแพทก็ไปหา
มานาที่ไป
อีแพทก็เก่งไปนั่นเนาะอีแพท
อ้าว
ผืนน้อยเดียวนะเบิ้งมันไปเลยนะ
เอาไว้ เออ
ที่แล่นนี่นะป้า
เออ
แต่จะมีแน่นี้เป๊กมันไปพับพับพับ
มันแข็งแหงเนาะมัน
รถมันยางนะ
ไปอีก
มันหันไปนะ
ไปอีกไหม
พูกันเลย
ไปอีกกันยศ
คุณละน้อย นายแพทเด้
ก็ดีแหละเขาต่อได้
บักไอ
บอกลงตลาดได้นี่
จอกไปเอาจอกไหม
ข้าว
สั่ง
ไปยศ
มาเฮา
น้ำมะพร้าวไหม
เจ้าเบนเขาเห็ดกองนะน้อยเดียวเดียว
ไปใจเย่ไปยศเย่
โอ้มันติ้นใด
ไปอีก
เอาไปจอกอีกอ่ะ
เด่นไง
หมอชิกับตัดแม่หมกข้าว
เป็นจับแจ้ป้อนมัน
เจ้าหนังเบิ่งมันก็ซ้อมฟังมึงดิปะ
เงียบ
เคยเห็นหมู่เฮา
เงียบบัก
เดี๋ยว
ถึกเลขสี่ร้อยล้านเอาซองให้มันเลย
บ้าบ่เงินไหน
ว่าจะไปหาอยู่เฮือนเลยมันมาเลยกันห้อง
เอา
เอา
เอาปีนเอาเงินเย
บ่หลายใบเดียวออกจากตรง
ไปเร็ว
แต่ละเพราะว่าคือคลิปหมู่บ้านเอาไม่จังอัน
บอกที่ท่านบอกมันชื่อนะ
เขาเจ้าจะไป
ในประตูประตูเฮือนเขา
นั่น
อย่ากลัวเขาเด้
เปิดเด้
จับดูนี่
ดวงถึงบอก
เราไปจะไปซะอีกนางนะ
นี่เขาว่าว่า มันไปคอเลขนะไปคอเลขนำไอ้ยาพออยู่บอนเขาไปเอาพื้นแหละ หลายคนไปขอนั้นนะหลายคนไปขอพร้อมกันอันเพิ่นว่าแล้วมันแปลเป็นเลย
อืม
ว่าถอยหลังย่างถอยหลังถอยหน้าถอยหลังบันกระปูนะ
นี่นะแม่ขอไอ้แตงโม
อีบิดนามันมาแต่นั้นไหน
เออ เนี่ยใดดำดี
มาแต่วัดนั้นแล้วมันได้เงินมันถึงเลขสามสิบล้านนะ
ดวงไฟดวงมันแก
เขาไปขอ
แต่ตามทางก็มันได้รถเล็ก
ไอ้
นั้น
แล้วมันเต้น
เดี๋ยวจะไปใช้นาง
กินบ่
ไปใช้ แต่งตัวงาน
ยิง
มาแต่วัด
หมู่กูได้ถึงเลขสี่ร้อยล้านก็ไปขออยู่บ้านนั่นแหละอีกแม่ว่า เจอมันได้มือเวนนี่เนี่ย
คอยวัน
นะไปแล้วแม่นะสาดน้ำเย็นไปมากินเลยไป
เอาซองให้มัน ตาเขียวตาเขียวไปกินนี่
ตาจี
เอามาให้
ชาเขียว
เอาแม่กินนะ
เขียวอายนะวะ
เจียวเจียว
นี่
ตาเจียวเจียว
กินร้อยร้อยซาวโต๊ะ
บ่เอาอำเดอำนำ
ของเฮาเท่าไรซา เฮากะเอาโต๊ะ
อย่าอำนำ